มาเบิ่งอั่นซุมผอมหัวอั่นไปถ่ายคลิปก่อนพี่น้องบัดนี้
พ่อลืมซื้ออะไรกระดาษ เช็ด เกียร์เย็น
อิหยังคือการขอมหัวอั่น ถ่ายคือแท้ ก็ได้ว่าแม่นสิย่างมาอิหยังเอาขอมหัวย่างออกมาก่อนข้อย
อันหนึ่งเรื่อง
โอ้ยอีกแล้ว คิดชื่อบ่ออกก็บ่ต้องเว้าหอม
ก็จะว่าพี่บึ้ง คนบึ้ง ขึ้นหน้าก่อน ถ้าเป็นเวลาประจำการของเฮาจะต้องแต่งหน้า
ด้วงป่วย
ไว้ <laughs> คิดเข้ามาเป็นตัวเด็ด
มาบึ้งมาบั้งมาเลยอีบั้ง พี่เหมียวมาแต่ไสบุว่างหั้นเห็นย่างข้ามทางไวไวมา
มาแล้ว
ไปไสอีก
แม่บง
แต่ว่าเลาแต่งอั่นเป็นแต่งเต้นเป็นผู้หญิงมื้อนั้นคือแรง
ฮะ
เลาแต่งงามแรงมื้อนั้นน่ะ
เอาอาชีพเก่าแล้วแม่
ติ
สวยอยู่บ่
สวยอยู่
มากบ่
โอ้ย บอกคำอื่นในเถอะ มากบอกพะนะ
เลาแต่งอั่นใส่ผมใส่หยังก็แล้วคือให้ คือซุมอั่นอยู่แถวอั่นเป็นโชว์เป็นหยังนั่นแหม
เออ
นางชงนางโชว์แม่นซั้นเนาะ เอาเลยแม่
หนูยังไม่กินได้เขา
พ่อ ได้หยังกิน
อะไรแม่ แม่ได้อะไรกิน
เขาจะเอามาส่งบักลายอย่าง
โอ๊ย คือเว้าออก กล้องคักแท้
ให้แม่กินอิ่มก่อนก็ได้เดี๋ยวเหลือๆหนูค่อยกิน
พู้นน่ะเว้าคือแท้
ค่อยสบายใจ ค่อยสบายใจผู้เป็นลูก
เว้าคือเนาะ บ้งแปมกินข้าวแล้วบ่ บ่
ไม่ได้กิน
บ้งแปม เบิ่งสวนรถบ่ไล่คือบ้งแปมนี่เนาะ
อันน้องพี่ว่าให้แม่เล่ซื้ออย่างก็รอแม่เล่แม่
ไม่เลยสิ
ที่พี่ว่าบอกใบไม้บอกใบไม้อะไร บึ้ง บอกบึ้ง
เอ๊ะบึ้งอยู่เด้ หมอมันแต่งตัวบ่ายสามมันไปขึ้นหน้าแล้วแหม คือพร้อมแรงนั่งจั่งซี้เลยติ
อันบอลมันหลายสันที
ติ อิหยังอีกบัดนี้ แฟนอีหอม แฟนหอม นั่งเว้าอยู่นี่นั่งคิดชื่อแต่นี่เว้าอยู่นี่น่ะ นั่งคิดชื่อแล้วว่าไปหน้ามาหลัง บรรยากาศเฮฮา ไหม เอาทางหลังมันสุดส่ำนี้ติ เอาวันนี้หมอลำสินั่งไสวะ หลังเวทีแคบแคบพี่น้องมื้อนี้แต่บ่เลยบ่รู้ว่าอั่นหมอลำเพิ่นนั่งไสกันซั้นเดะ เต็นท์ใหญ่หมอลำนั่งไสอย่ามาคิดชื่อเอิ้นอีก
ไม่ได้ว่าอยู่จ้า ให้ปูจิก ไม่รู้ว่าเขาจะเอากลางไว้ใส่เขาจะไม่ได้กลาง
น้องกะปูด
แล้วอื่นใส่เราเราก็ปูดต่อ
เอาคือเสียงแหบแท้เชิญชวนแหน่มื้อนี้อยู่ไสเกาะ
เชิญชวนพี่น้องนะคะมันอยู่ตลาดต้นสนค่ะอยู่ย่านลานจอดรถข้าง
คือเสียงแหบแท้
อัน ร้องเพลงหลายนะเด้เมียนอกสมรสมันได้ร้องหลายมันใส่เสียงสูงเนาะ
ติ เขาเจ้าขอดูแม่นบ่
ขอดู
เอาตลาดต้นสนอยู่ไสว่าคักๆก่อนน่ะ
อยู่สมุทรสาครค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาชม
ปลอดฝนแน่นอนค่ะไม่มีฝนค่ะ
มาชมอะไรนี่
มาชมแดนเซอร์สวยๆผู้หญิงแท้นะคะเสียงแหบก็เลยเป็นเสียงคือกระเทยจังหน่อย
คันว่าแหบใหญ่กว่านี้อีก
เสียงแหบ
แดนเซอร์สาวสวยลำ
สงสัยกินเก๊กห้วยหลายเก๊กห้วยเป็นเน้นเก๊กห้วยหลายมันก็เลยเสียงบ่มี
แดนเซอร์เนี่ยอิหยังเกาะกกขาขาวสาวลำเพลิน
อันช่วงนี้เขาเจ้าเอิ้นไปจอยดู
จอยอีกแล้ว
พอตะแรงมาจอยรูด
ต้องซื้อไปนะแม่ส
โอ้ อัน เขาปิดฝาอันเขาปิด อันประตูรถใส่เต็นท์
เป็นหยัง
มันหนีบใส่กันอยู่นั่นน่ะเออประตูอันใหญ่ๆมัน ลั่นมาทางนี้เขางัดออก อ้าวมาแล้วบัดนี้ว่าสิสัมภาษณ์อยู่คุณพี่ สาวลำซิ่งจากเมืองแข
สวัสดีค่ะ ห้องกระเป๋าสวัสดีพี่น้อง
ไปแต่งหน้าถอดสร้างนั่นให้มันแล้วมันทั่วถอท่านั่นมื้อวานก็ว่ากดดันกว่าสิแล้ว
พ่อให้กินข้าวกินน้ำอยู่พี่
ไปไหนอันนี้เอาเป็นต้นฉบับแอวลันปัดกันน่ะ
มันมืออาชีพไปแล้ว
เพลงขึ้นมาแล้วเขาเราคิดหาแต่เอิ้นหาแต่โนดแต่โนดอยู่
ว่างัน ว่างหนึ่งหนันย่างสารเพิ่นประกาศขายบัตร
ค่ะ เออ เออ
เพิ่นก็เลยว่าอันแดนเซอร์มีแต่คนสวยๆเพราะ
อืม
เออ
ว่า
ห้องขึ้นมาบัดนี้
แดนเซอร์มีแต่คนตัวเล็กค่ะจะวางสิล่ะ
มันสวยๆบ่
คือจังบอกใส่นี่ล่ะคันว่าแดนเซอร์ตัวเล็ก
บ่มันก็สวยอีหลีนั่นล่ะก็น่าไปกกขาขาวสาวลำเพลินนั่นน่ะ
บอกพวกเขา
เอาแอวลันปัดให้เบิ่งอีกจักรอบแหน่เปียง
โอ้ยเฮ้ยไอ้โบมันก็บ่คือมันบ่ได้อยู่ในรูปแบบแล้ว
เฮ็ดสามเทื่อให้เบิ่งดึกๆๆสามเทื่อ อายผู้บ่าวบ่
ว่าเอออยากอายเขา
ผู้บ่าวไสอีก
บ่าวหั่นเด้
หัว
เป็นแฟนกัน
แฟนโนดติ
แม่น เก๋าที่รัก
เอ๊ะว่าเฮ็ดเสียงใหม่ดูเอิ้นหยังเกาะ
เก๋า
เอิ้นหยังเกาะ
เก๋า
ที่รักดูน่ะ
เก๋าที่รัก
โอ๊ยเสียงน้อยๆให้
มาค่ะมากินข้าวไอ้โบ
ได้หยังกินเฮ็ดแอวลันปัดให้เบิ่งเขาบ่เห็นอีหลีเฮ็ดอยู่นี่อีหลีเฮ็ดดู
บ่ล่ะอยากอาย
เอาเร็วๆ
หือมันบ่คือ
พี่น้องมันถาม
ไหนที่สร้างหัวมอนหัวโปกทักมาเยอะ
แอวลันปัดอีกด้วยนะ
มันบ่คือ
คือ
บอไอ้โบก็สั่นกัน มันบ่ทันได้เข้าบทบาทอยู่เพราะท่านเด็ก
ติ
ท่านได้อารมณ์
แล้วมันมื้อใดสิมีอารมณ์บัดนี้
ก็ บอกเพิ่นไปเบิ่งคลิปก่อนไปเบิ่งคลิปก่อนไปเบิ่งไลฟ์สดก่อน
คลิป ไลฟ์สดมื้อที่ว่ากีฬาสีนั่นติ
แม่นไปเบิ่งไลฟ์สดหมดกีฬาสีค่ะ มันเฮ็ดได้มื้อเดียวอีหลี
สาวลำซิ่งจากเมืองพ้องลำซิ่งพ้องแอวลำปัดพ้องลำผู้ไทย
ว้าย พอแล้ว
ลำผู้ไทย10 คีย์มื้อนั้น
นี่ล่ะค่ะ หมอลำรวมมิตรจ้างผู้เดียวได้ฮอด3จังหวัดค่ะ3รูปแบบ3
เออติ เออ
หมอลำสมัครปีค่ะ
หาคีย์ก็บ่ขึ้นก็บ่พ้อมื้อนั้นหั้น
เมื่อไหร่ก็ได้คุณพ่ออันแม่ติ๋มกับพ่อแหลม
แม่ติ๋มขึ้นคีย์ให้
แม่ติ๋มก็ไปขึ้นที่ให้ค่ะจังร้องได้เพราะสั่นกับบ่ได้อีหลีค่ะ มาค่ะมากินข้าวค่ะพี่น้อง
หมอลำเงินล้าน
<chuckles> อีหลีบ่
หมอลำหัวล้านค่ะ
โอ้ยเขาคือว่าให้โน้ตคักแท้
บอ มาสิว่าจังซี่
เออเราก็ดักไว้โลดเนาะ
แม่นมันเลยต้องดักเกี่ยวน่ะมันบอก มันบ่เลิศ
ป๊าดเรามีหมอนขิดอะตั้งหมอนบ่มื้อนี้
บ่
ตั้งหมอนพร้อมบ่
หน้าเพิ่นแข็งก็จะไปตั้งหมอนอยากไปใส่หัวหมอนพูน
ตั้งหมอน อุ๊ยหมอนก็ดำว่าซั่นสิเอาไปใส่หัว <chuckles>
อันบออันหมอทำมาไว้ทาน
ห้องนั่ง
นอนค่ะ
บ่แม่นห้องนั่ง
บอล่ะเฮามานอนมานั่งบ่ได้ค่ะเพราะว่าหมอนแล้วเฮาหมุนเฮาหยังค่ะ
เหยียบหน้าจักบาทกันเด้อบัดนี้
เอิ้นฟ้าวเฮ็ดเด้อเถาะสิไปแต่งแล้วนี่
ซื้อมากินแล้วหนังไก่ทอด กินดีดี
ส้มผักกุ่มแม่ทะยมระมักบ่
ตักไข่แล้วแน่ บ่มี
เนี่ยพี่น้องสร้างแต่หน้าตอนเพิ่นบ่ได้แต่หน้าเพิ่นก็หน้าเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ
เห็นเหรอ เป็นผู้ให้อยู่สิล่ะค่ะ
แต่งแล้วผู้ร้ายกว่านี้
ตำบักแตงบอก
หน้าเวทีเรามันมีหม้องเป็นตานั่นบ่ล่ะน่ะ
มองขายหลายหลาย
บ่มันคือเป็นช่องน้อยน้อยจั่งซั้นเดะ แต่ว่าก็บ่จื้อดอกว่ามันแดดอยู่ไคอยู่ ว่าแต่มื้อแลงให้ปลอดฝนซะดอก
ไปย่างงานผ่าก็ได้
บ่อั่นไปกินข้าวมาแล้วก็เลยขี้คร้านย่างมันร้อนเว้ย ซุมอีเอ๋ชวนอยู่ว่าหั้นก็เลยว่าบ่ไปดอกเจ้าไปโลดก็มา ย่างถ่ายคลิปอั่นให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าซั้น แล้วมีข้าวปุ้นไปซื้อข้าวปุ้นว่าหั้น อิหยังคือยืนถอนหายใจเฮือบๆอยู่นั่นน่ะ
เมื่อย
อยู่เมื่อยคะ
ยางหิวของมาแล้วอากาศมันร้อน
ไปไสมันมีหยังขายแหน่น่ะ
อุ้ยมีของขายเยอะมากจะ
เสื้อผงเสื้อผ้าก็มีบ่
สิบ พฤษภา เครื่องสำอางของอยู่ของกินเพียบพร้อมเลยเป็นโซนเป็นโซนเยอะมากของเยอะมาก
ร้อนบ่ข้างในน่ะ
ไม่นะเย็นเย็นสบายอยู่แต่เราเดินมาแล้ว มันหิวของหนาวมันเลยห้อน
ติ บ่อั่นบ่ได้ไปย่างเบิ่งซั้นดอก ไปย่างตลาดบ่หอม ไปย่างตลาด
ย่างตลาดช่วงนี้เลยนะ
เออ
ก็จะยาเขาเราทวง
ช่วงว่า
ชุดนางเอกหมอลำ
ผู้สาวหมอลำเอาจักอ่ะส่งท้ายจักก่อนจักท่อนกันนะเพลง
ผู้สาวหมอ
บ่ เอาเพลงอัน แฟนเก่ากลับใจเพราะว่าอยู่ใน
อุ้ย
TikTok แฟนเก่ากลับใจเวอร์ชันน้องหอมเด้
โอ้
สิเฮ็ดจั่งใดดู
สิเห็นจังใดแฟนโอ้ย
<laughs>
โอ้ย
อุ๊ยอีโนดคือหัวหักแท้
โอ้ยมึงว่าคนกูตี
กูไม่ได้หัวอีหอมมึงก็ได้
อ้ามันจบท่อนแนวเร็ว
แม่ซอยหลายปานในเสียงมัน
ใส่20ไปเร็ว
โอ้ยไห้อีกแล้ว
จ้าง20 บาทเอาท่อนหนึ่งแฟนเก่ากลับใจ
มันไปต่อบ่ได้ดอกเด้พี่เฮ็ดจังไดบัดนี้
พี่เหมียวร้อง เสียจั่งใดอุ๊ย เสียงหาว่าซั่น
เสียงจะว่าเป็นหยังเนาะ
จีบปากจีบปากจีบคอให้ เสียจั่งใดเร็วๆท่อนหนึ่ง สิเฮ็ดจั่งใดน่ะ
มันไปบ่ได้แล้วเด้พี่คันว่ามื้อแลงสิโอเคอยู่
เอา ลงต่ำกว่านี้ก็ได้เปลี่ยนคีย์
มันก็บ่คือนี่แหล้ว
คือเร็วเดี๋ยวพี่น้องมาด่าฟังอยู่นี่
พี่น้องหาฟังมื้อแลงเอาก็ได้
มื้อแลงบ่มีเดี๋ยวเขาบ่เล่นให้เขาตัดออกจากสคริปต์แล้วเพลงนี้น่ะ
อ๋อ เฮาก็ขอใหม่ตัวนี้
เอาลองหนึ่งวรรค
มันต้องเลย มีฟีลแบบว่า
สิเฮ็ดจั่งใดเร็วๆ
ฟีลจอยแหมฟีลถ้าฟีลจอยปุ๊บนี่คือเสียงมาเลยดิได้ฮอตท่อนยาวเลยดิ
เออท่อนหนึ่งดูแฟนเก่ากลับใจ
อีโนนมึงเอาดูโนด
สิเฮ็ดจั่งใด
อ๋อเยอะค่ะเอาอีโนนโนดเอาดูนะ
ติดลิขสิทธิ์ป่ะน่ะ
บ่โอ๊ย
บ้านเก่าก็ตายหอนคืนมางอ นี่แหละเพื่อนสิเก็บย้อนลองมัวๆล่ะข่อยว่า
เอาหอมมาเบิ่งดูหา
โนดโนดส่งตัวแทนกันนะโนด
โน้ตโน้ตมันเสียงม่วนกะด้อ
แฟนเก่ากับใจ
สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากับใจหวนคืน
ว่าเป็นอย่างมันนั่น
มางอ มันลองตั้งไหนต่อ หอมมันลองตั้งไหนต่อ
ความเจ็บในใจ
ฮะ
ความเจ็บในใจคือหลายแท้
ความเจ็บในใจ หลายขนอ
ถ้าบืนให้ได้น้องสู
โอ้ย
อุ้ยสาวลำซิ่ง
สารลำสิงกัน
เสียงก็สิแหบ
สารลำสิงสีม่วงกัน
ติ โอ้บ่ไหวบ่ไหวอ
สารลำสิงสีม่วงก็มากัดเฮ้า
ย่าไปร้องให้เพิ่นฟังเพิ่นสิ
รุ่นนี้ได้เอิ้นหมอทำพูละนี่
กัดเรา <laughs> เอาล่ำลาซะพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะ